ชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า Strange World ตะลุยโลกลึกลับ แล้วใครจะไปคิดได้ว่าโลกลึกลับที่ว่ามันจะอยู่ในร่างกายของเต่ายักษ์อะทุกคน คือล่าสุดดิสนีย์ทำให้เซลล์ในร่างกายของเรามีชีวิตแล้วอะสวัสดีค่ะ เปมจากช่อง SudJeng ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงแอนิเมชันของ Disney ชื่อ Strange World นะคะ หรือว่าชื่อแบบไทยๆว่าตะลุยโลกลึกลับค่ะ โดย Strange World นะคะ เป็นหนังเกี่ยวกับครอบครัวนักสำรวจนะคะ ที่จะพาเราไปพบกับสิ่งมีชีวิตหน้าตาพิศวงนะคะ ที่เราไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนแน่นอนค่ะ
Hello, I'm not my father.
ซึ่งในตอนจบนะคะ หนังก็ได้เฉลยออกมาแล้วนะคะว่าดินแดนพิศวงนั้นก็คืออวัยวะภายในหรือว่าร่างกายของเจ้าเต่ายักษ์นั่นเองค่ะ ชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า Strange World ตะลุยโลกลึกลับ แล้วใครจะไปคิดได้ว่าโลกลึกลับที่ว่ามันจะอยู่ในร่างกายของเต่ายักษ์อะทุกคน คือล่าสุดดิสนีย์ทำให้เซลล์ในร่างกายของเรามีชีวิตแล้วอะในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงสาระความรู้เกี่ยวกับตัวละครที่เราเห็นในเรื่องนะคะ ว่าผู้สร้างเนี่ยต้องการจะสื่ออะไรนะคะ รวมไปถึงหน้าที่ของเจ้าตัวน่ารักปุ๊กปิ๊กนะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาเป็นเซลล์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็แต่ละเซลล์เนี่ยมีความสำคัญยังไงค่ะ รับรองว่าถ้าทุกคนได้รู้แล้วเนี่ยจะต้องดูหนังเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะต้องดูหนังสนุกขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะการผจญภัยในครั้งนี้จะเป็นยังไง จะมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตตัวแรกที่เราเจอในหนังนะคะ ก็คือสีชมพูตัวนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่าน้องบินได้ด้วยเนาะ คือทุกคนคิดเหมือนเราป่ะว่าน้องอะเหมือนไดโนเสาร์ตัวนี้เลยอะ ไดโนเสาร์ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Pterodactyl ค่ะ ซึ่งเราคิดว่าบทบาทของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือ เอ็น เค Cell หรือว่า Natural Killer Cell ค่ะ โดย เอ็น เค Cell นะคะ ก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดหนึ่งนะคะ ที่คอยเป็นเพชฌฆาตที่จะคอยกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้ามาในร่างกายไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะ โดย เอ็น เค Cell เนี่ยสามารถกำจัดสิ่งแปลกปลอมนั้นๆได้เลย โดยไม่ต้องผ่านตัวกระตุ้นใดๆ หรือว่าไม่ต้องเจอสิ่งสิ่งนั้นมาก่อนค่ะ โดยทุกคนจะเห็นว่าเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกเลยนะคะ ที่เข้ามาโจมตีครอบครัวเคลสนะคะ เนื่องจากว่าครอบครัวเคลสนะคะ ก็เปรียบเสมือนสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเจ้าเต่ายักษ์นั่นเองค่ะถัดมาป๊อปทีหรือ Windy Jungle นะคะ หรือชื่อที่อีธานเรียกว่าป่าลมนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าที่อีธานเรียกว่าป่าลมนะคะ ก็เพราะว่ามันมีลักษณะเหมือนต้นไม้นั่นเองค่ะ และยังสามารถพองเข้าพองออกได้อีก ซึ่งเราคิดว่าในส่วนของลำต้นนะคะ น่าจะแสดงถึงส่วนของบองคัสค่ะ และแขนงที่เล็กลงมาหรือว่ากิ่งของต้นไม้นะคะ ก็จะแสดงถึงบองคิโอค่ะและในส่วนยอดที่เป็นกลมๆพองๆนี้นะคะ เราคิดว่ามันคือ อัลวีโอไลค่ะ หรือว่าถุงลมปอดนั่นเองค่ะ ซึ่งถุงลมปอดนี้นะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการบรรจุแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ออกซิเจนนั่นเองค่ะ ทุกคนคิดเหมือนเราไหมว่าเขาสื่อออกมาได้เหมือนปอดมากๆเลย ถัดมานะคะ คือเจ้าตัวนุบนิบที่ลอยกันมาเป็นสายแบบนี้นะคะ คือเราคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันคือเซลล์อะไรอะ แต่สำหรับคนที่ยังเอะนะคะ เราจะบอกว่ามันคือเซลล์เม็ดเลือดแดงหรือว่า Red Blood Cell นั่นเองค่ะ เราขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะ คือปกติแล้วเนี่ยระบบไหลเวียนเลือดนะคะ จะทำหน้าที่สูบฉีดเลือดที่มีปริมาณของออกซิเจนสูง หรือชื่อแบบไฮโซว่า oxygenated blood ค่ะ แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักในชื่อของเลือดแดงนะคะ ซึ่งเลือดแดงเนี่ยจะทำหน้าที่ในการส่งอาหารและออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะทำหน้าที่รับเลือดที่มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์สูง หรือชื่อแบบไฮโซว่า deoxygenated blood ค่ะ หรือที่ทุกคนนะคะมักจะรู้จักกันในชื่อของเลือดดำค่ะ ซึ่งเลือดดำนะคะก็จะถูกส่งกลับเข้าสู่หัวใจนะคะ แล้วก็นำกลับไปฟอกที่ปอด เพื่อทำให้เลือดดำนะคะมีออกซิเจนที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ หรือถ้าให้เข้าใจง่ายๆก็คือเลือดดำกลายเป็นเลือดแดงนั่นเองค่ะ แล้วทุกคนได้สังเกตไหมฉากนี้เราชอบมากอะ คือเจ้าตัวนุกนิบมันจะมีอยู่สองสีใช่ปะก็คือสีแดงกับสีน้ำเงิน และทุกคนลองคิดอย่างนี้นะ ก็คือสีแดงอะก็คือเลือดแดง แล้วก็สีน้ำเงินอะก็คือเลือดดำ ทีนี้ทุกคนดูฉากนี้ดิ พอตัวสีน้ำเงินมันกิน bubble จากต้นป่าลมเข้าไปใช่ปะ มันเหมือนเลือดดำที่ถูกเติมออกซิเจนเข้าไปอะทุกคน แล้วน้องก็เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงอะทุกคนเห็นปะ คือหนังทำรายละเอียดได้ดีมากอะ เราชอบมากอะ ถัดมาตัวที่สี่นะคะ ก็คือเจ้าตัว Filterlobe นะคะ คือเรามองว่าเจ้าตัวเนี้ยมันคล้ายๆกวางเนาะ ส่วนหัวมันอะก็คือจะเป็นเส้นๆคล้ายๆพัดอะ ซึ่งเราคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะมี inspiration มาจาก ciliated cell นะคะทุกคน ซึ่ง ciliated cell นะคะ ก็เป็นเซลล์เยื่อบุชนิดหนึ่งนะคะ ที่ด้านบนส่วนยอดเนี่ยเขาจะมีส่วนที่ยื่นออกมานะคะ เรียกว่า cilia ค่ะ ซึ่ง cilia เนี่ยก็จะเอ่อมีลักษณะเหมือนกับขนจำนวนมากนะคะ ซึ่งทุกคนรู้ไหมคะว่าทุกคนน่ะมี cilia เป็นของตัวเองนะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่ทุกคนแบบมีเสมหะนะคะ ที่เราเนี่ยไม่สามารถขับออกมาได้เองเนาะ cilia นะคะ ก็จะคอยทำหน้าที่ในการพัดโบกเสมหะของทุกคนให้ไหลลงมายังหลอดอาหารนะคะ แล้วก็ขับออกทางอุจจาระได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังสามารถพบ cilia ได้ที่เซลล์เยื่อบุท่อนำไข่หรือว่า oviduct นะคะ ซึ่ง cilia เนี่ยก็จะคอยทำหน้าที่ในการพัดโบกให้ไข่นะคะ เดินทางไปยังท่อนำไข่ได้นั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าในฉากนี้นะคะ ตัวของ Searcher Crate เองนะคะ ก็ถูกเมือกอะไรสักอย่างตกใส่นะคะ แล้วเจ้าตัว Filterlobe เนี่ยก็มากำจัดเมือกนั้นออกไปนะทุกคนเจ๋งมาก ตัวถัดมานะคะก็คือ Leaper นะคะ น้องจะมีความคล้ายกับลูกบอลยักษ์สีดำเนาะที่กลิ้งไปกลิ้งมานะคะ แล้วน้องก็จะมีหนวดที่ยื่นออกมาคล้ายกับปลาหมึก ซึ่งเอาไว้จับกินเหยื่อนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนแรกที่ดูเนี่ยเราก็คิดว่าน้องเนี่ยน่าจะเป็นตัวร้ายในเรื่องแน่ๆอะไรอย่างนี้ แต่พอดูไปเรื่อยๆนะคะ น้องเขาก็แค่ต้องการที่จะกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเจ้าตัวเต่าเต่ายักษ์เท่านั้นเอง ซึ่ง Leaper นะคะก็จะมี inspiration มาจาก macrophage นั่นเองค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะมี macrophage นะคะกระจายอยู่ตามเนื้อเยื่อ แล้วก็ในอวัยวะต่างๆ มากมายค่ะ โดย macrophage นะคะจะทำหน้าที่จับกินสิ่งแปลกปลอมนะคะ ด้วยกระบวนการ phagocytosis ซึ่ง phagocytosis นะคะก็คือกระบวนการที่เขาจะไปจับกินสิ่งแปลกปลอมนะคะ โดยจะเป็นการนำเชื้อเนี่ยเข้ามาในตัวเองนะคะ หลังจากนั้นก็จะเกิดกระบวนการย่อยสลายเชื้อนั่นเองค่ะ จำฉากนี้ได้ไหมทุกคน เจ้า Leaper กินยานของอีธานเข้าไปทั้งลำเลยนะ โดยวิธีการที่ยื่นหนวดออกมา มันคือขั้นตอนกระบวนการการเขมือบสิ่งแปลกปลอมของ macrophage ชัดๆเลยอะทุกคน แล้วเราขอเสริมอีกนิดนึงนะทุกคน คือปกติแล้วอะเวลา macrophage อะเขาต้องการที่จะเคลื่อนที่ไปกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในเซลล์ที่อยู่ห่างไกลอย่างเงี้ยทุกคน คือเขาก็จะแทรกซึมเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อไปยังบริเวณนั้นๆใช่ไหมทุกคน และทุกคนดูฉากนี้ดิ คือน้องอะเดินทางผ่านกระแสเลือดจริงๆอะทุกคน คือเราไม่รู้นะว่า Disney อะเขาตั้งใจหรือเปล่า แต่พอเรารู้ทฤษฎีตรงนี้ปุ๊บอะ คือเราโยงไปหมดเลยอะทุกคน แต่เราว่าเขาน่าจะตั้งใจอะเนาะ ถัดมานะคะเป็นเจ้า Splash นะคะ เจ้าตัวหยุ่ยๆสีฟ้านะคะ ไม่มีหน้าตาแต่ดันน่ารักซะงั้นเนาะทุกคน ซึ่งเราคิดว่า Splash นะคะ น่าจะมี inspiration มาจาก Dendritic Cell นะ ปกติแล้วนะคะ เวลาร่างกายเจอกับเชื้อโรคหรือว่าสิ่งแปลกปลอมเนี่ย ร่างกายไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะ ว่ากำลังเจอกับเชื้ออะไรอยู่ ดังนั้นนะคะ เซลล์ที่รับรู้ก่อนเนี่ยก็จะเป็นบรรดาเซลล์ด่านหน้าทั้งหลายนะคะ ได้แก่พวก neutrophil เอ็น เค เซลล์นะคะ แล้วก็ dendritic cell นั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ตัวของ dendritic cell เนี่ย ก็ยังเป็นเซลล์ที่สามารถไปกระตุ้นให้ macrophage เนี่ยมายังจุดเกิดเหตุได้เช่นเดียวกันค่ะ จะเห็นได้ว่าในหนังเนี่ยเขาก็เอากระบวนการนี้มาใช้เหมือนกันเนาะ ตอนเจ้า Splash เนี่ยเจอยานของอีธานใช่ไหม เจ้า Splash เนี่ยก็คือไปเรียกตัวของ Leaper ให้มากำจัดสิ่งแปลกปลอมนั้นๆเลย ทุกคนดูฉากนี้สิ ตัวที่เจ็ดนะคะทุกคนก็คือ Little Nubbin Thing นะคะ หรือว่าที่ Yeager Crest นะคะ เรียกว่าเจ้าตัวน่ารักกระปุกกระปิกนั่นเองค่ะ ซึ่งเราคิดว่าเจ้าตัวนี้นะคะ เปรียบเสมือนสเต็มเซลล์หรือว่าที่ทุกคนมักจะรู้จักกันในชื่อของเซลล์ต้นกำเนิดนั่นเองค่ะ ซึ่งเซลล์ต้นกำเนิดนะคะ เป็นเซลล์ที่สามารถเพิ่มจำนวนแล้วก็แบ่งตัวเองได้ และสามารถเจริญไปเป็นเซลล์อะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ เซลล์ประสาท เซลล์กระดูก หรือว่าเซลล์เยื่อบุนะคะ นอกจากนี้เนี่ยน้องยังสามารถซ่อมแซมหรือว่าทดแทนเซลล์ที่เสื่อมเสียไปได้ด้วยค่ะ แล้วเมื่อดูฉากนี้ทุกคนดูสิ น้องไปซ่อมป่าที่เยเกอร์เคสเผาอะ แล้วก็ดูฉากจบนะทุกคน คือน้อง Little Nubbin Thing อะก็คือไปซ่อมแซมหัวใจนะคะ ที่ ที่ ที่มันพังไปแล้วเนาะให้กลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ก็คือหนังอะถ่ายทอดได้เหมือนกับสเต็มเซลล์จริงๆเลยนะทุกคน เจ๋งมาก ถัดมานะคะก็คือ Burning Sea นะคะ หรือว่าที่เยเกอร์เคสตั้งสมญานามว่าทะเลกรดบรรลัยกัลป์นั่นเองค่ะ ซึ่งในตอนท้ายนะคะ อีธานก็ได้เฉลยไปแล้วนะคะ ว่าในส่วนของในส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือส่วนของกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ น้ำกรดสีเขียวเนี่ยเราจึงคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวแทนของกรดในกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งกรดในกระเพาะอาหารนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะประกอบไปด้วยกรดไฮโดรคลอริกค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Poop Pickles ค่ะ น้องน่ารักมากเลย น้องเป็นตัวสีเขียวนะคะ ซึ่งเราคิดว่าน้องเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับบอลลูนหรือว่าลูกโป่งนะ ดังนั้นเราเลยคิดว่าน้องเนี่ยน่าจะเป็นตัวแทนของแก๊สในกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ทุกคนจำฉากนี้ได้ไหม เราว่ามันเหมือนป่ามะพร้าวมากเลยนะ จากนั้นนะคะ ทุกคนเราก็จะเห็นเป็นเหมือนปลาดาวนะคะ ที่โดดจากต้นไม้ต้นนึงไปอีกต้นนึง แล้วเราก็จะเห็นเป็นแสงวูบวาบใช่ไหมคะ ซึ่งทุกคนได้สังเกตไหมคะว่าต้นมะพร้าวเนี่ยมันคล้ายกับเซลล์อะไรหรือเปล่า คือในมุมมองเราเนี่ยเรามองว่ามันคล้ายกับเซลล์ประสาทหรือว่า nerve cell มากๆเลยนะ ถ้าทุกคนลองเปรียบเทียบกับ nerve cell ของจริงอะส่วนด้านบนของต้นมะพร้าวอะทุกคนมันคล้ายกับส่วนของ cell body แล้วก็ dendrite มากเลยอะแล้วส่วนล่างของต้นมะพร้าวนะทุกคน เราว่ามันก็คล้ายกับ axon terminal อีก แล้วปกติอะทุกคนเซลล์ประสาทอะจะส่งสัญญาณแบบกระแสไฟฟ้าใช่ไหม แล้วในเรื่องเนี้ยคือเราก็เห็นเป็นแบบแสงวูบวาบอะทุกคนเหมือนกระแสไฟฟ้ามากๆเลยอะ คือเราชอบรายละเอียดตรงนี้มากเลยนะทุกคน แต่จริงๆแล้วอะเซลล์ประสาทอะไม่ได้ส่งสัญญาณกันแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งความจริงแล้วนะคะ เซลล์ประสาทเนี่ยจะส่งสัญญาณจากปลาย axon terminal เนี่ยมาที่ dendrite ของอีกเซลล์นึงค่ะ ซึ่งถ้าซูมเข้ามาอีกนะคะ น้องเขาไม่ได้ส่งสัญญาณกันแบบธรรมดาไม่ได้สะกิดแล้วก็ไปนะคะ แต่จะเป็นการส่งถุงเล็กๆนะคะ โดยบรรจุสารสื่อประสาทเข้าไปค่ะ ซึ่งสารสื่อประสาทนี้นะคะ เรียกแบบไฮโซว่า neurotransmitter ค่ะ ซึ่ง neurotransmitter เนี่ยก็จะถูกส่งจาก axon terminal นะคะ มาที่ dendrite ของอีกเซลล์นึง แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปในทุกๆเซลล์ประสาทนะทุกคน พูดได้ว่าหนังเรื่องนี้นะคะ ถ่ายทอดเซลล์ภูมิคุ้มกัน แล้วก็ระบบในร่างกายออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าตาและก็รูปร่างหรือแม้กระทั่งเอ่อลักษณะการทำงานเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนเซลล์ในมนุษย์จริงๆขนาดนั้นนะคะ แต่เราว่าหนังเนี่ยก็สื่อออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเราคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าเด็กๆแบบถ้าได้ดูอย่างเงี้ยเราเชื่อว่าเด็กๆจะสามารถจดจำและง่ายต่อการนำไปเรียนรู้เพิ่มเติมเชิงลึกในอนาคตได้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะดูหนังเรื่องนี้สนุกขึ้นนะคะ จบแล้วทุกคนก็ที่เราหาเจอก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจตัวไหนอยากให้เราเล่าเชิงลึกเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครคิดว่าพี่คะตัวนี้มันไม่ใช่ตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวนี้มากกว่าก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือใครมีแนะนำหนังเรื่องอื่นๆที่อยากให้เรามาเล่าต่อก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ